สวัสดีน้องๆและก็ผู้ปกครองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่1.10แล้วนะครับผมแบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการหารนะครับแต่เป็นการหารที่ตัวเลขค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับหลักการเนี่ยครับผมในการหารที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ใช้หลักการเดิมนี่แหละครับเราก็ค่อยๆหารเนาะนะครับมันก็จะได้แล้วแหละ นะครับแต่เพีงเยงแต่ตัวเลขมันเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาทําเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อ1ก่อนนะครับพยายามอ่านแล้วจับประเด็นให้ได้นะลูกนะครับโรงงานผลิตสบู่นะครับเอาใหม่คูเว้นวัดผิดโรงงานผลิตสบู่ได้นะครับสามแสนหกหมื่นก้อนนึกภาพไปเลยครับอ๋อโรงงานหนึ่งโรงนะครับโรงงานชุบ,ชบนะ ผลิตสบู่ได้นี่สบู่หนึ่งก้อนสบู่สก้อนอย่างนี้แต่เขาผลิตได้เท่าไหรสามแสนก้อน360แสนกมื่นก้อนโอ้โหเห็นไหมครับถ้าเรานึกภาพตามไปด้วยครับมันจะทําให้การทําโจทย์ของเรามันก็จะสนุกนะครับอ่ะจัดใส่กล่องกล่องละเห็นไหมมันจะมีคําพูดแบบนี้จัดใส่กล่องกลองละแบ่งใส่ถุงถุงละ ได้เท่าเท่ากันคนละอย่างนี้ครับผมเนี่ยมันจะมีคําพูดประมาณเนี้ครับสำหรับการหารน,นะครับจะใส่กล่องกล่องละ144ก้อนจะต้องใช้กล่องทั้งหมดกี่ใบนะครับอ่ะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ360หกศูนยามแสนสามแสนหกืนนั่นเลยครับใช่ไหมครับหารด้วย144เท่ากับสี่เหลี่ยม เนี่ครับเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมครับเคลียร์ไหมตรงนี้เห็นไหมครับคําพูดแบบนี้นะประมาณแบบนี้มันจะเป็นในลักษณะของการหารนะครับโอเคนะครับแล้วเราก็มาแสดงวิธีทําเลยนะครับแสดงวิธีทําทํำยังไงล่ะครูก็เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์ของครูที่ครูสอนตรงนี้ก็คือว่าอยากให้หนูเข้าใจหลักการนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวหนูไปใส่เองได้นะลูก เข้าใจแล้วไม่ใช่เรื่องอยากโอเคนะครับอ่ะเขาก็ผลิตสบู่ผลิตสบู่นะครับ3ามแสนก่้อนใส่กองกองละ,ะใส่กองกองละ14ึ 1, 4, 4ก้อนคราวนี้จะต้องใช้กล่องเท่าไหร่ ใช้กล่องเราก็แค่เอา36000 0มนะครับมาตั้งนะครับหารด้วย144นะครับแล้วเราก็หารเลยลูกอลองหารดูสิ144หาร3ไม่ได้เนาะต้องขยับไปหลักถัดไปหลัก36ก็หารไม่ได้ต้องขยับมาหลักถัดไปหาร360อา้าหารได้นะครับ144 คูณอะไรล่ะได้360ก็ไม่มีเนาะอย่างดีก็ได้แค่2จริงไหมถ้าเอา2มาคูณนะครับอ่ะ1 4 4สคูณสได้เท่าไรลูก2อคูณสเป็นเอ้ย4ีคูณสเป็น8 4ดคูณสเป็น8 2ดคูณหเป็น2นะครับก็ได้อ่ะตรงนี้เป็น2นะ2 8 8นะครับแล้วก็ลบกันออกมาเลยนะครับอ่ะตรงนี้ครูเชื่อว่าพวกหนูคล่องกันหมดอยู่แล้วนะลูกนะครับครูก็จะไม่ได้ช้ามากนะลูก เดี๋ยวช้ามากมันจะชวนง่วงแล้วก็เรียนไม่สนุกนะครับโอเคอ่ะส่ลบแไม่ได้ใช่ไหมไปยืมไปยืมข้างหน้าข้างหน้าเหลือ5เนาะตัวมันเป็น10อ่ะลบการ8ปดลบสเหลือ2นะลูก8ปลบหไม่ได้ก็ต้องไปยืมเนาะตรงนี้ก็เหลือ2ตัวมันก็เป็น15นะครับสิลบแก็เหลือ7นะลูกโอเคนะครับคราวนี้เราก็ดึงศูตลงมานะครับหนึ่คูณอะไรละ่ะเราได้720 ครูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าเอ๊ะอะไรคูณแล้วมันจะต้องลงท้ายด้วยเลขศูนย์เอ๊อลงท้ายด้วยเลขศูนย์หนึ่งสี่สี่คูณอะไรลงท้ายด้วยเลขศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็จับที่สี่จริงนะสี่คูณอะไรอะ่ะแล้วมันจะลงท้ายด้วยศูนย์สี่คูณห้ามันจะได้ยี่สิบมันจะลงท้ายด้วยศูนย์นะครับเอองั้นครูลองเอาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณห้าซิจะได้เจ็ดร้อยยี่สิบไหมนะครับอ่าครนะูก็หนึ่งสี่สี่คูณห้านะลูก 5 420ใส่ศูนย์ทด2 5,4 20ทด2เป็น22ใส่2ทด2 5 1เป็น5ทด2เป็น7นะครับอุ้ยได้2เไอ้ได้720ตรงเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้5ใช่ไหมครับได้720ลบกันก็ได้0ูนย์ะครับเหลือ0ูนย์อีก2ตัวก็ดึงขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับเห็นไหมก็คือใช้กล่องเท่าไรลูก2,500กล่อง โอเคไหมลูกเห็นไหมได้คําตอบเรียบร้อยสําหรับข้อหนึ่งโอเคไหมครับอะตามทันกันนะลูกอะไปข้อ2เลยนะครับข้อ2นี่เขาบอกว่ายังไงเอ่ยสมชายซื้อบ้านหลังหนึ่งราคาเท่านี้อ่ะไม่เป็นไรอาจจะยังอ่านไม่เต็มก็ไม่เป็นไรอะเท่านี้เอาไว้ก่อนนะครับโดยผ่อนชำระ72ิบเดือนผ่อนชำระ72ิบเดือนเอออะ สมชายต้องผ่อนค่าบ้านเดือนละกี่บาทก็แสดงว่ามันต้องเอามาหารจริงไหมลูกบ้านหลังหนึ่งี่ยก็คือมันราคา1นล้านแปดแสนกว่าบาทเนี่ยแล้วเขาผ่อนไงแบ่งผ่อนเป็นเดือนเดือนแสดงว่ามันถูกหั่นออกเป็น72เดือนถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเดือนหนึ่งเราอยากรู้ว่าเดือนหนึ่งกี่บาทเราก็ต้องเอา72มาหารจริงไหมครับเพราะมันถูกแบ่งออกเป็น72 โอเคไหมลูกคราวนี้ประโยคสัญลักษณ์ของเราจะได้เป็นอะไรประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้เป็น1857หนะครับ6 0 0หารเ2เท่ากับเท่าไรนะครับอ่ะคือจริงๆนะครูบอกเลยนะครับว่าการหารนะครับมันมีวิธีการหารที่ที่เร็วกว่านี้ครับนะครับ,นะรบแต่ เอาเป็นว่าถ้าครูสอนไปเดี๋ยวกลัวจะกลัวจะไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวกลัวจะงงเดี๋ยวมันจะมาสับสนกับกับเรื่องหลักๆที่เราเรียนงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูสอนเป็นแบบพื้นฐานไปก่อนละกันนะครับส่วนใครที่อยากรู้ว่าเออมันจะมีวิธีอะไรแบบไหนและว,วิธีแบบหลักๆเนี่ยคล่องแล้วเราค่อยพัฒนาไปแบบวิธีที่มันดีขึ้นเร็วขึ้นอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะครับอ่ะโอเคงั้นวิธีทําของเราทํำยังไงซื้อบ้าน บ้านราคานี่ไงก็ตั้งแบบนี้อันนี้ครูย่อน,นะลูกแต่เวลาหนูไปเขียนส่งครูหนูก็ต้องเขียนให้ละเอียดนะครับอ่ะหนึ่งแปนะครับบาทอ่ะอย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะครับพอ่อนเจดเดือนนะครับต้องผ่อนเดือน ละเราก็เอา185760 0นะครับหารด้วย72นะลูกโอเค72หาร1ได้ไหมไม่ได้หาร8ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องมาหลักต่อไปหาร185ดได้ไหมหารได้แล้วคราวนี้แต่จะได้เท่าไหร่ล่ะก็น่าจะได้ประมาณ2นะครับอ่ะ2อ่ะ ครูต้องคูณให้ดูไหมเนี่ยอะครูคูณให้ดูกัเลยเจ็บคูณ2นะครับ2คูณ2เป็น4 2่สองคูณเเป็น14ก็ได้144นะครับ144นะครับลบกันตรงนี้ได้1นะครับตรงนี้ได้4โอเคตรงนี้ทันนะลูกครูจะไม่ช้ามากนะตรงนี้เพราะว่าเราหารเลขก,กันคล่องแล้วแหละนะครับโอเคดึง7ลงมานะครับพอดึง7ลงมาปุ๊บเออ72คูณอะไรอะ 72ก็7จ็ดห0ากว่าก็น่าจะใช่อ่ะคูว่าน่าจะประมาณ5้านะครับโอเคเจ็คูณหนะครับลองดูสิ52เป็น10บใส่ศูนย์ทด1นึ่งะครับห้าเทด1เป็น36 36ถ้าเป็น72็คูณหแต่มันน่าจะเกินนะคูว่าอะลองดู 6 2 12ใส่2ทด1นะครับ6 7 42อ่ะเกินละเห็นไหมเป็น4 3เกินละเพราะว่าตรงนี้มันต้องไม่เกิน417นเะครับเพราะฉะนั้นได้แค่5นะครับโอเค5ได้360นะครับลบกันตรงนี้เหลือ7นะครับลบกันตรงนี้ลบไม่ได้เนาะก็เลยไปยืมมาตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น11นะครับตรงนี้ก็เหลือ11ลบ6ก็เหลือ5้านะครับโอเคนะครับคราวนี้ก็ดึง6กลงมานะครับ พอดึง6ลงมาอืมคูณอะไรล่ะ72คูณอะไรดีคูณ6ก็ไม่พอคูณ7คูณ8น่าจะได้นะครับเพราะ8 2เป็น16มันจะลงท้ายด้วยเลข6นะครับอ่ะครูลองดู72เดเดี๋ยวมันจะไปทับเขียนตรงไหนดีนะครับอ่ะตรงนี้แล้วกัน72คูณ8นะครับ 826ใส่6ทด1เห็นไหมมันลงท้ายได้6ละนี้ยใกล้เคียงนะครับแต่756ทด1เป็น57อ้าวตรงเป๊ะเลยนะครับเพราะตรงนี้ได้8นะครับได้576นะครับเหลือ02ตัวอาจดึงขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็จะได้ละได้เป็น25800บาทเห็นไหมครับได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไม่ลูกมันก็แค่การหาเลขธรรมดาครับผมแต่ตัวเลขมันเยอะเฉยเนาะนะครับก็เลยต้องค่อยๆค,ค,คิดนะครับส่วนใครอยากได้วิธีรัดนะอาจจะออคอมเมนต์มาหาครูข้างล่างก็ได้แล้วเดี๋ยวครูอาจจะไปไกด์ไลน์ให้นะครับโอเคนะครับอ่มาดูดิงดิงอ่าตรงนี้เป็นการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ เน้นนะครับสร้างโจทย์ปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหานะลูกถ้าไปสร้างปัญหาเดี๋ยวโดนครูดุเอาอมาดูสิประโยคสัญ,ญลักษณ์แบบนี้เราจะสร้างการเอ้ยเราจะสร้างโจทย์ยังไงนะครับมาลองดูนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหารหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับครูยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะลูกว่าเดี๋ยวครูให้ไอเดียนะครับในการไปคิดโจทย์ป,ปัญหา เพราะถ้าเราคิดโจทย์ปัญหาได้เนี่ยถือว่าเราพัฒนาทักษะของตัวเองไปได้ระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับโอเคมองสิ่งกั้งตัวลูกไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาอะไรดีหนึ่งแสนกว่ากว่าครูก็เรียนแบบจากโจทย์ตะกี้นี่แหละที่เราทํามานะครับอ่ะเอาอย่างนี้นะครับครูยกตัวอย่างแบบนี้มีลูกปัดเนี่ยนะลูกปัดไอ้ลูกปัดลูกเล็กๆนะครับ ที่เขาเอามาประดิษฐ์เนี่ยแหละครับลูกปัดหนึ่งแสนหนึ่งมื่นหนึ่งพันสามร้อยลูกแหแบ่งใส่ถุงถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบลูกแหจะได้กี่ถุงเห็นไหมครับแบบนี้ได้ไหมก็ได้เนาะนะครับ อะไรก็ได้ครับที่มันอยู่ใกล้ตัวออะอย่างสมมติตอนเนี้ยน้องนั่งใกล้อะไรน้องนั่งใกล้ข้าวสารบอกบอกว่าข้าวสารหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเมตรอันนั้นก็เกินไปไม่มีใครนับเมตรข้าวสารจริงไหมอันนั้นไม่เอานะลูกมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลก็เอาอย่างอื่นก็ได้ครับเอาเป็น มีกล้วยเห็นไหมหนึ่งแสนหนึ่ง่ารูกแบ่งใส่กล่องแบบนี้ก็ได้ครับเนาะ,ะเดี๋ยวลองไปคิดกันดูนะครับเอาไอเดียของครูนี่แหละแล้วก็เรียนแบบโจทย์ของครูก็ได้แต่ครูอยากให้คิดเองนะลูกนะครับอ้าววิธีทําก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปทําเองได้เนาะแต่คราวนี้ครูจะหารให้ดูนะครับงั้นเรามาทําหารกันดีกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง 3 0 0นะครับหารด้วย150นะลูกาหารกันเลยนะครับหาร,หไไหไไหาร1ได้ไหมไม่ได้หาร1 1ได้ไหมไม่ได้หาร111ได้ไมก็ไม่ได้อีกเพราะมันไม่ถึง150เพราะฉะนั้นก็ขยืบมาหลักที่4ละ1น1 3นะครับอ้าวแล้ว150จะคูณอะไรละ่ะนะครับ ครูก็เดาว่านะครับน่าจะคูณประมาณ7 7 5 3 5 7 1เป็น7ก็จะได้พันกว่าอ่ะูว่าน่าจะประมาณประมาณ7นะครับอ่ะลองดูสิ150คูณ7นะครับ7 0ได้0 7 5 3 5ใส่5ทด3นะครับ7 1เป็น7ทด3เป็น10เออเห็นไหม7จริงๆด้วยนะครับก็ได้7ได้1050นะครับมาลบกันเลยนะลูก 3ามลบศได้3นะครับ1นลบหไม่ได้ใช่ไหมต้องไปยืมตัวข้างหน้าข้างหน้าก็จะเหลือ0ตัวมันก็จะกลายเป็น11นะครับ11บลบหก็ได้6นะลูกอ่ะแล้วก็ได้0ได้0ก็ไม่ต้องเขียนเนาะนะครับคราวนี้ก็ดึง0ลงมานะครับดึง0ลงมาปุ๊บ150 150้คูณสก็ได้300นะครับเพราะฉะนั้น150่คูณส จะได้600นะครับอ่าทันไหม150คูณ4จะได้600นะครับอ่าคูณให้ดูได้0ูนย์นะครับอ่าห้าสี่ยี่สิบ่ศูนย์ทดสองเป็นสีทดสเป็นหเห็นไหมครับคูณสเนี่ยจะได้หกรนะครับอ่าลบการได้สามสินะลูกดึงศูนย์ลงมานะครับอ้าสิบคูณอะไรได้สามร้อก็คูณสเลยลูกไม่ต้องตั้งคูณก็ได้เนาะ นะครับอ่ะอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับไ,ได้300ก็จะลบกันได้0ูพอดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปจะได้ถุงทั้งหมดเท่าไหร่ลูกเอ้ยจะได้กี่ถุงได้7 4 2ถุงใช่ไหมครับอ่าโอเคนะลูกเก็ตไอเดียครูนะครับเข้าใจคอนเซปต์เข้าใจไอเดียครูที่ครูสื่อไว้นะลูกโอเคนะครูไปต่อข้อ2เลยนะครับ อ่ะข้อ2อ่ะสร้างโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะครับคราวนี้3 0 0แสนกว่าหาร235อาเอาอะไรดีติ๊กตอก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 ตริง,รง,รงอ่ะเอาอย่างนี้โจทย์นี้เหมือนจะเป็นคนดีเลยเออนะครับ มีอ๋อเอาเดี๋ยวนะลืมสลับมีสมะหมดนะครับ3ามรอนอ้าพันเจนะครับเล่มนำไปบริจาคให้โรงเรียน235โรงเรียน อ่าเป็นไงเป็นคนดีเห็นไหมถามว่าอคราวนี้เราก็ต้องถามจริงไหว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะได้สมดุดกี่จะได้สมุดโรงเรียนละกี่เล่มเนี่ยครูเขียนว่าไง โรงเรียนแต่ลโรงเรียนจะได้สมดุดโรงเรียนละกี่เล่มโอ้โหลายมือภาษาไทยครูไปสอนภาษาไทยไม่ได้อะอย่างเนี้ยจริงไหมโอ้โหลายลายมือหรืออะไรเนี่ย อ้าไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นว่าเราเรียนคณิตศาสตร์เราได้หลักการคิดคณิตศาสตร์แม่เราต้องมองให้เป็นแง่บวกนะครับ <c oughs> อ่ะโอเคก็สรุปง่ายๆเนาะมีสมุดสามแสนกว่าเล่มเอาไปบริจาคให้โรงเรียน2 3 5ร้อยสามสิบห้าโรงเรียนโรงเรียนแต่ละที่อะโรงเรียนแต่ละแห่งอะจะได้สมุดโรงเรียนละกี่เล่มนะครับอ่ะหนูเอาไปแสดงวิธีทำเองได้ใช่ไหมลูกนะครับได้ไอเดียครูแล้วนะอ่ะคราวนี้เรามาหารตัวเลขกัน 325710หานะครับหารด้วย2 3งหานะครับอ่ะสองหารสได้ไหมไม่ได้หารสามได้ไหมไม่ได้หารสามร้้าได้ไหมหารได้เออหารได้นะครับก็ได้1จริงไหมได้2 3งหนะครับลบกันได้0ตรงนี้ลบกันได้ในเะ้าเนาะคูไม่ต้องยืมให้ดูแล้วเนาะ เก่งแล้วพอหนะครับลบก,กันได้9นะครับดึง7ลงมาชุ๊บดึง7ลงมาปุ๊บเออสองคูณอะไรอะ่ะได้900กว่าก็เดี๋ยวนะน่าจะประมาณ3นะครับตรงนี้ต้องตั้งเหมือนกันละสองสามห้าคูณสามนะครับสามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งสามสามเป็นเก้าทดหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งสามสองเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด ถ้าเป็น4ล่ะเป็น4เป็น9อ่าเป็น4ไม่ได้เกินนะครับได้3นี่แหละนะครับก็ได้7 0 5นะครับลบกันได้2ได้0ได้2อ่านะครับดึง1ลงมานะครับคูณอะไรล่ะคราวนี้น่าจะคูณประมาณน่าจะประมาณ8 26 6 1 6 น่าจะประมาณ8นะครับอ่ะลองดูสิ2 3 5คูณ8นะครับ8 5 40ใส่0ทด4 8 3 24ทด2เป็น28นะครับ8ป26เป็นทด2เป็น18ถ้า9ได้ไหม9 9เกิน9เกินนะครับ9ไม่ได้นะครับอ่ะได้8ถูกแล้วก็ได้เป็น1 8 8 0นะครับลบกันได้1นะครับ สองลบไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องมายืมตัวนี้เหลือ1ตัวนี้เหลือ9ตัวนี้เหลือ12นะครับลบกันได้4ลบกันได้1นะครับดึงศูนย์ลงมานะครับ2 3 5หคูณอะไรอันนี้ต้องลงตัวแล้วแหละคูณอะไรที่ลงท้ายด้วย0นย์นะครับก็น่าจะส4สไม่พอ6โอเคอคูณมาคูตรงนี้นะ2 3 5สห้า คูณ6น่าจะ6 6 5, 30คนะครับใส่0ทด3 6 38ทด3เป็น21ใส่1ทด2นะครับ6 2สอทด2เป็น14โอ้โหตรงเป๊ะเลยนะครับก็สรุปว่าได้6เนาะได้1 4 1 0นะครับลบกันก็ได้0ูนย์พอดีนะครับอ่ะคูลบกระดาษทดตรงนี้ออกก่อนชิบชิบช,บช,บชบอ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบเราได้ตรงนี้นะครับ จะได้ทำหมดทั้งหมดกี่เล่ม 1, 3, 8, 6เล่มนะลูกโอเคไหมครับอ่าส่วนวิธีทำหนูไปเขียนเองได้นะลูกไม่ยากแล้วตรงนี้นะครับก็สำหรับชีทนี้ก็หมดที่ข้อ2เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยแล้วก็น้องๆด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ